สวัสดีค่ะ หนึ่งค่ะ กับ Healing Time by Me นะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการอ่านไพ่พลังงานประจำอาทิตย์นี้เนาะ ก็เป็นยังไงบ้างเอ่ย หวังว่าทุกๆคนยังมีเรี่ยวแรง ในการที่จะแบบใช้ชีวิตกันอยู่นะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่า ไพ่ของอาทิตย์นี้ช่วงก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมจนถึง สามสิบ มกราคมอะค่ะ มีเรื่องราวอะไรที่ไพ่อยากบอกให้เรารู้ หรือว่ามีคำแนะนำอะไรที่เราจะสามารถนำไปปรับใช้ให้มันเกิดประโยชน์กันบ้างเนาะ ก็หนึ่ง shuffle ไพ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไพ่ใบแรกก็จะเป็นไพ่ นางอัปสรนะคะ หรือว่าเป็นไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ Dancer of Life ค่ะ หรือว่านักเต้นรำตามจังหวะชีวิตนะคะ ต่อไปไพ่ใบที่สามเป็นไพ่ Inner Goddess ค่ะ ก็คือในช่วงอาทิตย์นี้ค่ะ หนึ่งมองว่า อาทิตย์นี้มันเป็นอาทิตย์ของ เรื่องราวความคิดอะค่ะ ที่มันมากมาย ซึ่งความคิดที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะมาจากการที่เรามีทางเลือกเข้ามาหาเรามากมายเกินไป หรือว่ามีโอกาสเข้ามามากกว่าสอง สองอย่างขึ้นไป ที่มันทำให้เราแบบต้องมีการเลือกการคิดตัดสินใจว่าเราจะแบบเลือกทิศทางไหนไปทางไหนต่อดี หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะแบบเหมือนมีโปรเจกต์ในหัวความอยากทำนู่นทำเนี่ยเต็มไปหมดอะค่ะ แต่ว่าความคิดที่อยากจะทำอะมันฟุ้งกระจายไม่แบบมันไม่จนมันไม่สามารถแบบทำให้มันเกิดเป็นรูปเป็นร่างอะได้อะมันเลยทำให้เราอะค่อนข้างมีความสับสนมีความกังวล เพราะเราไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวเราอะต้องการอะไรกันแน่อะค่ะ เหมือนเราเริ่มแบบหลงกับความต้องการที่แท้จริงของตัวเองไป แล้วก็ไพ่อะค่ะอยากให้อาทิตย์นี้คุณน่ะลองหันกลับมาเผชิญหน้ากับความจริง แล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองในการตอบคำถามว่าตัวของคุณนะคะต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ คือมันเหมือนกับว่าบางทีการที่เรา ไม่กล้าตัดสินใจอะแล้วก็เอาแต่ทิ้งเวลาให้มันผ่านไปวันๆมันจะยิ่งทำให้เราอะ ยิ่งมีความสับสนมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นน่ะอย่ากลัวเลยว่าแบบผลลัพธ์ของการเลือกการตัดสินใจอะมันจะไม่เป็นไปตามความคาดหวังของเราอะเพราะว่าจริงๆแล้วในทุกๆเส้นทางชีวิตอะค่ะตัวของคุณน่ะมันไม่มีวันรู้หรอกว่าแต่ละเส้นทาง A B C D อะเรามันจะมีเหตุการณ์หรือว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราบ้างอะเนาะตัวเราจะรู้ก็ต่อเมื่อตัวเราได้ตัดสินใจลองแบบเลือกลงมือทำเดินแล้วก็เต็มที่แล้วก็สนุกไปกับมัน มันเราก็ถึงจะได้ค้นพบคำตอบนั้นนะคะ คือไพ่อยากให้คุณลองถามตัวเองว่าเออคุณจะทำอะไรเพื่อที่จะเต้นรำไปกับชีวิตของคุณได้อย่างแบบมีความสุขและเบิกบานนะคะ ก็หวังว่า ทุกคนจะได้รับคำแนะนำที่ดีในในอาทิตย์นี้นะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาฟังและติดตามกันขอให้เป็นอาทิตย์ที่ดีของทุกๆคนเลยค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ หนึ่งไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย